สวัสดีครับทุกคนครับ ใครไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วเดินทางไปดูภูเขาไฟฟูจิที่ใกล้ๆเนี่ยเขาเรียกว่าจังหวัด ฟูจิโยชิดะนะครับ ระหว่างทางเนี่ยก็จะเห็นสวนสนุกเด่นๆเลยคือมี roller coaster นะครับ แล้วก็ ชิงช้าสวรรค์สีขาวๆนะครับ ชื่อว่าสวนสนุกฟูจิคิวไฮแลนด์นะครับหลายๆคนอาจจะมีประสบการณ์เคยไปเที่ยวมาแล้วนะครับ ก็เป็นสวนสนุกที่มีชื่อเสียงนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบรนด์ดัง ไม่ใช่ดิสนีย์แลนด์ไม่ใช่ยูนิเวอร์แซลนะครับ แต่ก็มีเครื่องเล่นที่ตื่นเต้นท้าทายหลายชนิดนะครับ และหนึ่งในนั้นนะครับ ที่เป็นทำให้สวนสนุกโด่งดังก็คือรถไฟเหาะตีลังกาหรือว่า roller coaster นะครับ มีชื่อในภาษาญี่ปุ่นว่าโดโดดอนปะนะครับ หรือโดดอนปะ โดยเจ้า roller coaster นี้นะครับ เปิดให้ใช้งานในครั้งแรกในวันที่ 21 ธันวาคมปี 2001 นะครับ และขึ้นชื่อว่าเป็น รถไฟเหาะตีลังกาที่มีความเร็วที่สุดในโลกนะครับ ณ ตอนนั้นเนี่ยความเร็ว 172 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และมีความเร่งนะครับจาก 0 ถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย แค่ 1.8 วินาทีนะครับเรียกว่าเร็วมากๆ เร็วกว่ารถซุปเปอร์คาร์หลายๆคันเลยนะครับ นอกจากนั้นไม่พอนะครับ ในปี 2017 นะครับ มีการปรับปรุงให้เร็วขึ้นอีกนะครับ จาก 172 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นไปถึง 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และความเร่ง จาก 0 ถึง 180 นะครับ ลดลงจาก 1.8 วินาทีเหลือ 1.56 วินาทีนะครับ เจ้าจุดต่างนี้เองนะครับ เป็น เสมือนจุดจบของเครื่องเล่นนี้นะครับ เนื่องจากว่าในปีหลังจากเปลี่ยนความเร็วแล้วนะครับ หลังจากเปลี่ยนความเร็วนะครับ มีรายงานนะครับว่ามีนักเล่นหรือนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ไปเล่นสวนสนุกเนี่ย คอหัก นะครับ ก็คือกระดูกต้นคอเนี่ยหักร้าวเนี่ยจำนวนนับ 10 รายติดต่อกัน จนสุดท้ายนะครับในปี 2021 ต้องมีการปิดลงชั่วคราวนะครับ แล้วก็สืบสวนสาเหตุนะครับ จน 2024 เดือนมีนาที่ผ่านมานะครับ วันที่ 13 มีนา 2024 ทางสวนสนุกก็ออกมาประกาศ ปิดเครื่องเล่น roller coaster อย่างเป็นทางการและถาวรนะครับ คนก็ถามนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์ได้ยังไงนะครับ เหตุการณ์คอหักระหว่างเล่นเครื่องเล่นที่มีความเร็วสูงนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีการชนกระแทกนะครับ ก็หักได้ เรียกว่าคอหักเกิดจากความเร่งที่ไม่สัมพันธ์กัน ร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วย ส่วนศีรษะนะครับ ส่วนตัว แล้วก็พยุงไว้ด้วยส่วนลำคอให้มีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้นะครับ เวลา เรานั่งอยู่บนพาหนะใดๆก็ตามที่จะออกตัวด้วยความเร็วสูง ความเร่งสูงเนี่ย ศีรษะเราอาจจะปรับไม่ทันความเร็วที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าตัวเราหรือ body เราเนี่ยมันถูกรัดตรึงไว้กับไม่ว่าจะเป็นพาหนะรถไฟเหาะ หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ศีรษะเราไม่ได้ถูกรัดเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาออกตัวอย่างเร็วศีรษะยังคงอยู่ที่เดิม แต่ตัวไปแล้วเพราะฉะนั้นศีรษะก็จะไปข้างหลังผงกไปข้างหลัง ในขณะที่หยุดนะครับรถหยุดตัวหยุดแต่ศีรษะยังคงไปข้างหน้าอยู่เพราะฉะนั้นศีรษะก็จะเผยไปข้างหน้านั่นหมายความว่าจะมีการสะบัดอย่างรุนแรงไม่ว่าจะเป็นทั้งออกตัวหรือหยุดนะครับ และที่สำคัญไม่ใช่แค่ความเร็ว คือความเร่งนะครับความเร่งคือออกตัว แค่1วินาทีกว่าๆก็ไปถึงความเร็ว180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้ศีรษะเนี่ย ไปข้างหลังแต่รถไปข้างหน้านะครับก็มีโอกาสที่กระดูกต้นคอจะหักได้นะครับซึ่งก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับว่า10 กว่าปีก่อนที่ไม่มีปัญหาอะไรคือวิ่งที่สูงสุด172 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอปรับเร็วขึ้นแค่8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น180กับมีรายงานอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายนะครับก็เป็นจุดคิดว่ามันอาจจะเป็นความเร็วที่ร่างกายมนุษย์เราทนได้แค่นี้ของการที่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่า เป็นจุดตายของทางสวนสนุกเองที่ไปเปลี่ยนความเร็วให้เร็วขึ้นนะครับพอเร็วขึ้นปุ๊บเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุทันที ก็ฝากเรื่องราวเกี่ยวกับสวนสนุก Q Highland ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ต้องหยุด การเล่นของ roller coaster หรือรถไฟตีลังกาลงด้วยเหตุผลคือเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับกระดูกต้นคอผู้เล่นจำนวนมากนะครับข้อมูลแบบนี้ถ้าประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านนะครับยินดีครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ